นี่ครับรถคันเก่า ที่ อัน หงส์ขาวเพิ่น มายืนอยู่หม่องหลังคานี่ล่ะเพิ่น นี่ครับทะเบียนรถ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ บ่าวหน่องมาแล้ว มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ก่อนที่ชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถ้าอยากให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวหน่องนะครับเนาะ มื้อวานเนาะวันที่สิบเจ็ด มื้อวานวันที่สิบเจ็ดเป็นวันพระเนาะ บัดนี้ บ่าวหน่อง สิมาเว้าความฝันนะ ความฝัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำความฝันนี่บ่าวหน่องมาเว้าสู่ฟังครับผม บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดงมงายแต่ว่า บ่าวหน่องมีฝันหยังบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ บัดนี้ คืนวันที่สิบเจ็ดมันตรงกับวันพระก่อนก่อนนอนบ่าวหน่องก็สวดมนต์เนาะ สวดมนต์ แล้วก็ อธิษฐานว่า ถ้าฝัน ถ้าสิฝันกะ ก็ให้ฝัน แต่ท่านบ่ฝัน ก็แล้วไปว่าซั่น ฝันอีหลีครับ เพิ่นมาให้ฝันอีหลี ในฝันนั่น เหมือนแต่ว่าในฝันนั่นเหมือนเหมือนบ่าวหน่องออกมา ออกมาทุ่งนา ออกมาหน้านี่แหละออกมาหน้าเจ้าของนี่แหละ ออกมาหน้า บ่าวหน่องเห็น พอมาหอดหน้า บ่าวหน่องได้ยินแต่เสียง หมาเห่าหมาหมาอยู่หน้าเนาะ มันก็เห่า บ่าวหน่องก็เลยไล่หมาว่า อันสิเห่าอีหยังคักแน่แท้บ่าวหน่องว่าจั่งซี้เนาะ มันก็เห่าเห่ามันก็เห่ามาบัดนี้บ่าวหน่องก็ ย่างมาเบิ่งว่ามันเห่าอีหยังเนาะ โห บ่าวหน่องว่า โหบ่าวหน่องว่า มันคือคักแท้ว่าซั่น ตอนแรกตอนแรกเห็นไกลๆเด้ ตอนแรกเห็นไกลๆนั่นว่าแต่แม่นอัน ว่าว่าว่าแต่แม่นนก ว่าว่าแต่แม่นนก ผัดย่างเขามาเบิ่งไกลๆย่างเขามาเบิ่งไกลๆปาติโทว่าซั่น เบิ่งคักๆผัดเป็นอันนั้นนะ เป็นหงส์ หงส์สีขาว หงส์สีขาว โตบักใหญ่เลยเด้ หงส์ใหญ่ แล้วก็งามนำ สีขาว มายืน เพิ่นมายืนอยู่หลัง หลังรถ เพิ่นมายืนอยู่หลังรถคันเก่า คันที่บ่ได้ใช้แล้วน่ะนะ รถรถคันเก่าของของของพี่ชาย เพิ่นจอดเพิ่นจอดไว้ เพิ่นก็ยืนอยู่หั่นติบ่าวหน่องก็เลยย่างเข้าไปใกล้ บ่าวหน่องเลยย่างเข้าไปใกล้อีกบ่าวหน่องไล่ไล่จังไดก็ไล่บ่บ่หนี บ่าวหน่องว่าไปไปมายืนหยังอยู่มานั่งหยังอยู่นี่บ่าวหน่องว่าจังซี่เนาะ บัดนี้แฮงไล่ปานใด กะ บ่หนี บ่าวหน่องก็เลยว่า ไปจังใด ไปจังใดมาจังใดคือจังใดมา อัน ยืนอยู่อยู่นี่คือจังใดมาอยู่หลังรถ มีอีหยังบ่าวหน่องก็ถามเนาะ เพิ่นก็ขวด เพิ่นก็เอาขาเพิ่นนั่นล่ะ ขวดขวดขวดหลังรถ บัดนี้ ไปไปมามาบัดนี้ อันเว้าได้แม่บัดนี้หงก็เว้าได้ เพิ่นก็ว่า บ่มีหยังดอกแค่ผ่านทางมาเพิ่นว่าแค่ผ่านทางมาเมื่อยก็เลยบินบินลงหนี บ่าวหนองเลยถามว่าสิไปไส สิไปไส เพิ่นก็ว่า นี่ละ สิไปแถวๆนี่ละใกล้ๆนี่ละ สิไปวัดเพิ่นว่าจังซี่นะสิบินไปวัด บ่าวหนองก็เลยว่าวัดอยู่ไสวัดอยู่ไกลบ่ ก็ว่า บ่ไกลดอกนี่เดี๋ยวเศร้าเมื่อยแล้ว เศร้าเมื่อยแล้วก็สิไปดอกเพิ่นว่าบ่ต้องไล่ดอกเด้อเพิ่นว่าจังซี่ บัดนี้บ่าวหนองก็เลยว่า ครับ คัน คันเศร้าเมื่อยแล้ว คันเศร้าเมื่อยแล้วคันอยากไปก็ไป แต่คันอยากอยู่ก็อยู่บ่าวหนองบ่ได้ว่า นั่นเนาะ อยู่ก็ได้แต่ว่าบ่าวหนองบ่ได้ว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า บ่อยู่ดอกมันมันบ่แม่นหม่องของเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่นะบ่แม่นหม่องของเพิ่นเพิ่นอยู่บ่ได้ดอกแค่ว่าเพิ่นมา พักซื่อๆบ่าวหนองก็เลยว่า บ่เป็นหยังครับผมแต่ คันสิมาให้โชคแต่คันสิมาให้โชคให้ให้ลาภก็บอกเด้อ บ่าวหนองว่าจังซี่เนาะ บัดนี้บอกไปเพิ่นก็ขวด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  แห้งเว้าแห้งแห้งแห้งขวดหลังคารถอ่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหนองสิสิพาไปเบิ่งอันรถคันคันนั้นเด้อเดี๋ยวบ่าวหนองสิพาไปเบิ่ง บัดนี้บ่าวหนองก็เลยถามว่า อันกินหยังมาละบ่ กินกินอีหยังมาละยัง เพิ่นก็ว่ายัง ก็มาแวะเซาเมื่อยซื่อๆเห็นว่ามันโฮมดีก็เลย แวะมาเซาเมื่อยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บ่าวหนองก็เลยว่า อันกิน กินผลไม้บ่ บ่าวหนองก็ไปได้กล้วยมาเนาะ ได้กล้วยได้กล้วยได้กล้วยกับอัน กับน้ำเอามาให้เพิ่นอยู่อยู่หลังคารถนั่นล่ะ บ่าวหนองก็เลยว่าเอากินก่อนเด้อ จังออกเดินทางต่อ มันสิเมื่อยได้คันบ่กิน ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นกินบ่กินว่าอันหงเพิ่นสิกินหยังบ่าวหนองบ่ฮู้ดอกแต่ว่าบ่าวหนองคิดคิดได้ว่า อันเพิ่นคือสิกิน นั่นนะ บัดนี้ เพิ่นก็ ขอบขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าสิมีน้ำใจต่อกัน บ่าวหนองก็เลยว่าบ่เป็นหยังครับ อันแต่ว่า คัน คันคันคันซั่นกะ ให้โชคให้ลาภแน่ให้พรแน่ เพิ่นว่าจั่งซี้อันบ่าวหนองบอกเพิ่นนะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย เพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นบ่มีหยังให้ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่าสิเอาหยังมาให้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้พอเพิ่นกินกล้วยแล้วนะเพิ่นกินกล้วยแล้ว เพิ่นก็ว่า อัน ไปแล้วเด้อเพิ่นว่าสิไปแล้วเด้เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหนองก็ว่า สิเดินทางไปวัดหรือสิไปไสบัดนี้ ก็สิบินไปวัดล่ะเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นวัดใด แต่ว่าจุดหมายปลายทางคืออยู่ทางพู้นเพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นสิไปหม้องใด บ่าวหนองก็เลยว่า กะซั้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัย เนาะ อันตรายใดๆก็อย่าให้มี พอบัดเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็นั่งลงเพิ่นก็นั่งลงเฮ็ดคุมๆคุมๆบัดนี้เพิ่นก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นบัดนี้เพิ่นก็ว่า อัน นี่ เอาให้เด้อเพิ่นว่า เอาให้เก็บไว้ดีๆเพิ่นว่า บัดนี้กะซั้น ไปก่อนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บินเพิ่นก็ลุกขึ้นเพิ่นก็บินไปเลยเด้เพิ่นก็บินไปบ่าวหนองก็เลยว่าว้าย งั้นไปง่ายๆสิตัวนี้บัดสิไปก็ไปซื่อๆบ่าวหนองว่าจั่งซี้เนาะ พอผัดไปเบิ่งหลังคารถ เพิ่นไข่ไว้ให้หน่วยหนึ่ง เพิ่นไข่เพิ่นไข่ไว้ให้หน่วยหนึ่ง เป็นไข่สีทอง หน่วย ใหญ่ เป็นไข่สีทองงามแต่ว่าโต โตเพิ่นน่ะเป็นสีขาวแต่ว่าเพิ่นไข่ออกมาน่ะเป็นสีทอง บ่าวหนองก็เลย มาแนวใดอีกบาดนี้ สิตีเป็น สิตีเป็นเลขตัวใดวะซั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไป ถ่ายรถคันนั้นให้เบิ่งแล้วก็ เดี๋ยวสิเอาทะเบียนรถให้เบิ่งนำ เนาะ หงส์นี่สิตีเป็นหยัง <laughs> หงส์นี่สิตีเป็นหยังถ้าถ้าเป็นเลขสิตีเป็นหยังเอา เอฟ ซี เว้าสู่ฟังเบิ่ง หงส์บ่หอยหีบบ่ หอยหีบหอยหีบตีเป็นหยังตีเป็นห้า หรือตีเป็นสี่ หงส์นั่น แล้วก็ไข่ ไข่หน่วยหนึ่ง ไข่หน่วยหนึ่ง ไข่ก็เป็นเลขศูนย์บ่ ไข่เป็นเลขศูนย์ ไข่เป็นเลขศูนย์ หงส์ตีเป็นสี่เป็นห้าบ่ สี่ สี่ศูนย์ห้าสี่ห้าศูนย์บ่ แม่นบ่ อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่า บ่าวหน่องมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปถ่าย รถคันนั้นแล้วก็เดี๋ยวสิเอาทะเบียนรถให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะแปะตัวเลขไว้ เทิงเทิงเทิง เทิงเทิงเลขหงส์ แต่ในใจบ่าวหน่องนั้น บ่าวหน่องตีไว้ สี่ศูนย์ห้า หรือ ห้าศูนย์สี่หรือศูนย์สี่ห้านี่ล่ะกลับกันไปกลับกันมานี่ล่ะ แต่ว่าสิ ให้สามตัวนี่ล่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิแปะทะเบียนรถไว้ให้นำว่า รถคันนั้นทะเบียนอีหยัง นี่ล่ะครับความฝันเมื่อคืนที่บ่าวหน่องฝันในคืนวันพระ สิเป็นจังไดอีกบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ครับผมแต่จังไดก็ลองลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ เออใต้คลิปให้บ่าวหน่องนำแหน่เพราะว่า บ่าวหน่องก็แปลบ่เป็นดอก อันนี้แปลตามความรู้สึกเจ้าของน่ะนะแต่ผู้ใดคัน เอฟ ซี มี ตัวเลขดีๆ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปให้นำเลยเด้อครับเด้อ นี่นะครับ มื้อใดบ่าวหน่องสิไปเอาตัวเลข บ่าวหน่องให้เสี่ยวหา จอมปลวกไว้อยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่า เขาไปเอาจอมปลวกเอาเลขกับจอมปลวกนะเขาเอาจังใด บางคนเขาก็ว่า จุดธูปเอาก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าผู้ลางคนก็ทาแป้งเอา ทาแป้งในจอมปลวกเลยนะ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับแต่ว่า บ่าวหน่องสิไปเอาคือกันล่ะเห็นแต่เขาไปเอาบ่าวหน่องก็สิไปเอาคือกัน นะครับ จังใดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงสมหวังดังปรารถนานะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังครับผมขอให้มีรอยยิ้ม คันผู้ใด อยู่บ้านซื่อๆ มาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องครับเบิ่งคลิปบ่าวหน่องย้อนหลังกันได้ครับ เพราะขอให้บ่าวหน่องได้อยู่เป็นหมู่อยู่เป็นเพื่อนเนาะ นี่ครับรถคันเก่า ที่ อัน หงส์ขาวเพิ่น มายืนอยู่หม่องหลังคานี่แหละเพิ่นเพิ่นยืนอยู่หม่องหลังคานี่ นี่หลังคารถนี่ครับ รถคันเก่าเดี๋ยว ทะเบียนอีหยัง เดี๋ยวผมสิ ลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ นี่ละรถคันนี้ละเมื่อคืนฝันเห็น ว่าเพิ่นมา นั่งอยู่หม่องหลังคารถแต่ว่าบัดเพิ่นสิบินไปนั่น เพิ่นออกไข่ไว้ให้หน่วยหนึ่ง ไข่สีทอง นี่ครับหน่วยบักใหญ่เลย ครับ เดี๋ยวเลขทะเบียนตัวใดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ครับทะเบียนรถ แปดสี่ห้าเก้า ครับ คือมาตรงกันครับ เลขที่เบ้าหนองแปรไว้แท้ ฮะหงนั่นไหม สี่กับห้า <laughs> อะไรครับเออเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ แปดสี่ห้าเก้านะครับเด้อ จะได้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงโชคดีครับผม สวัสดีครับ